สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะ เจาะตลาดหุ้นในช่วงภาคบ่ายวันนี้นะคะ กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ เราจะมาตามติดดัชนีหุ้นไทยกันต่อหลังจากในช่วงเช้าที่ผ่านมา SET Index ไทยทะยานขึ้นมาอยู่ในแดนสีเขียวนะคะ แล้วก็ทะลุแนวต้านระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จุดขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะคะ จุดที่ขึ้นมาสูงสุดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จุดนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นจุดสูงสุดของวันนี้เลยนะคะ ส่วนช่วงจุดที่ย่อลงไปต่ำที่สุดคือบวก สี่จุดเก้าศูนย์ จุดค่ะ สรุปปิดในช่วงครึ่งเที่ยงของวันนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมไปดู ห้า อันดับหลักทรัพย์และเซตล่าสุด ปิดทำการซื้อขายในช่วงพักเที่ยงนี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ จุดขึ้นมา เจ็ดจุดสี่เจ็ด จุดหรือ ศูนย์จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะด้วยมูลค่าการซื้อขายครึ่งเช้า สองหมื่นสามพัน ล้านบาทนะคะ ส่วน ห้า อันดับหลักทรัพย์ค่ะ ที ที เอ ราคาย่อไปเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยืนที่ ยี่สิบสามบาทสามสิบ สตางค์ ตามติดไว้ด้วยตัวของ ซี เอส เอส นะคะ ขึ้นมา ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ True Corporation ลงไปเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยืนที่ สิบเอ็ดบาทสี่สิบ สตางค์ ซี เค ขึ้นมาเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ ยืน ยี่สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ และแบงก์กรุงเทพขึ้นมาเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ ยืนที่ สองร้อยสิบ บาทค่ะ ส่วนตลาดหุ้นในฝากฝั่งของต่างประเทศนะคะ เราตามไปดูฟิวเจอร์ก่อนที่จะเปิดทำการซื้อขายในช่วงภาคบ่ายแล้วก็ค่ำคืนนี้นะคะ ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ขึ้นมา ห้า จุดค่ะ NASDAQ บวกเล็กน้อย เอส แอนด์ พี ลงไปค่ะ ส่วนฝากฝั่งของยุโรปฟิวเจอร์ล่าสุดฟุตซี่ลอนดอนขึ้นมา สิบสี่ จุด ซี เอ ซี สี่สิบ บวก เจ็ด แดชเยอรมนีขึ้นมา ห้าสิบห้า ค่ะ ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียนะคะ ส่วนใหญ่ก็อยู่ในแดนสีเขียวกันทั้งนั้นเลยค่ะ โตเกียวขึ้นมาแล้ว ห้าสิบสอง จุด ฮั่งเซ็งฮ่องกงบวก ห้าสิบหก จุดนะคะเวทไต้หวันบวก เจ็ดสิบหก จุดค่ะ ตลาดหุ้นของอินโดนีเซียขึ้นมา สามสิบสี่ จุดค่ะ ตอนนี้ SET Index ไทยนะคะค่อยๆไต่ขึ้นมาในช่วงล่าสุดนะคะพยายามทำจุดสูงสุดใหม่ในรอบนี้ค่ะ แนวโน้มของ SET Index ไทยจะไปได้ไกลขนาดไหนนะคะ การบริหารจัดการพอร์ตการลงทุนช่วงนี้ ต้องบริหารยังไงนะคะ วันนี้เราจะไปพูดคุยกับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะ เรานั่งอยู่กับคุณสมพงษ์เบญจเทพานันท์ค่ะ คุณสมพงษ์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องหมวยครับครับ
ค่ะ คุณสมพงษ์คะ SET Index ไทยเป็นขาขึ้นตลอดเลย
ครับผม
ช่วงนี้นะคะ
ก็ยัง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 ทำ new high เรื่อยๆนะครับเพียงแต่ว่าลักษณะการเล่นเนี่ยสลับไปสลับมานะครับหมุนไปหมุนมาก็ยังมีแค่กลุ่มพลังงานที่ยังไม่ขึ้นแล้วก็คงคงจะยังไม่ขึ้นต่อไป
ค่ะ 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 โอ
นะครับก็ยังคงแนะนำว่า
้
switching เหอะมามาในกลุ่มวันนี้ก็มาในกลุ่มแบงก์กลุ่มรับเหมาก่อสร้าง ซึ่งน่าทำเป็นลักษณะการต้อนรับคอรมอใหม่ด้วยนะครับว่าเศรษฐกิจคงจะเริ่มขับเคลื่อนด้วยดีนะครับ
ค่ะ ค่ะอย่างนี้เรามาดูภาพของกราฟเซตกันหน่อยนะคะว่าคือการขึ้นมาในรอบนี้ทำจุดสูงสุดใหม่เรื่อยๆโอกาสในการขยับนะคะน่าจะไปติดกรอบบริเวณแนวต้านไหนไหมคะ
ครับ ได้ครับ ครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะครับคือช่วงนี้จะไม่ค่อยคู่ต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าหุ้นไทยไม่ไม่อิงกับต่างประเทศเลยนะครับไม่ไม่ว่าจะฮั่งเส็งเราก็ไม่อิงดาวโจนส์เราก็ไม่อิง
คือ ค่ะ ค่ะ
นะครับเราดูภาพรวมเนี่ยจะจะสบายใจขึ้นนะครับ จะเห็นได้ว่ามัน sideway up ขึ้นมาโดยตลอดเลยนะครับ เป็น uptrend แล้วก็มีแนวรับของเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันเนี่ยรองรับมาตลอด แล้วตัวดัชนีเองก็มีรูปแบบ V shape นะสัญญาณซื้อเกิดขึ้นนะครับ ก็จะมีแนวต้านแรกจริง ๆ เลยอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า นะครับ แล้วก็แนวต้านเป้าหมายจะอยู่มาประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า ข้างบนนี้นะครับ ก็ยังยังเพียงแต่ว่าอย่าดูดัชนีมากนัก ให้ดูหุ้นในพอร์ตดีกว่าว่ามัน outperform ไหมนะครับ
ค่ะก็เพราะฉะนั้นยังคงมีมุมมองเชิงบวกอยู่ใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับ ใช่ มันยังไม่มีอะไรที่ที่ดูเก็งกำไรดูอะไรที่อันตราย
ค่ะ
ยังไม่ปัจจัยยังไม่เห็นปัจจัยลบเลยนะครับมีแต่มีแต่ความรู้สึกของคนส่วนใหญ่ที่กลัวกลัวจะปรับฐานยังจะปรับฐานยัง
ค่ะ
นะครับ ซึ่งก็พยายามย้ำตลอดว่า เราเล่นหุ้นขาขึ้นไม่ใช่เหรอ ตอนนี้หุ้นขาขึ้นมาทำไมกลัวแล้วไม่กล้าเล่น กลายเป็นเสียโอกาสไหมนะครับ
ค่ะ
กลายเป็นขายแล้วก็ยืนเสียโอกาสนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้กลยุทธ์ต้องทำยังไงดีคะ
ก็เล่นเล่นนะครับเพียงแต่ปรับพอร์ตให้ดี ตัวไหนที่มันไม่ไม่ขึ้นเลย ก็ก็ขายทิ้งซะอย่างจัสมินเนี่ยไม่ขึ้นก็ยังลงอีกต่างหากก็ควรจะขายหรือปตท จี ซี ก็ก็เช่นเดียวกันนะครับแล้วขายแล้วก็มาซื้อในหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์ก็ได้นะครับ ถ้า safe safe ถ้าบูหน่อยก็อาจจะเป็นกลุ่มรับเหมาก่อสร้าง
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เริ่มมี volume มานะครับ
ค่ะก็ถึงแม้ว่าจะขึ้นมาแล้วระบบก่อสร้างก็ยังมียังมีอนาคตอยู่ใช่ไหมคะ
ยังดูดีฮะยังดูดีครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเบื้องต้นกรอบในวันนี้เองนะคะวันนี้กรอบ
มันจะอยู่พันห้าร้อยเจ็ดสิบ
แคบไหมคะ
นะครับ พันห้าร้อยเจ็ดสิบ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเป็นบริเวณ high เดิมนะครับ ซึ่งหากเบรกได้เนี่ยก็ไปถัดไปเลยนะครับ
ค่ะ
ประมาณ พันห้าร้อยแปดสิบห้า นะครับ
ค่ะส่วนแนวรับล่ะคะต้องพูดถึงไหมคะ
แนวรับไม่ไม่ซีเรียสนะครับ แนวรับก็พันพัน
ค่ะ
พันห้าร้อย พันห้าร้อยหกสิบ พันห้าร้อยห้าสิบสาม ประมาณนั้นนะครับก็ยังไม่เห็นสัญญาณลบตรงนั้นครับ
ค่ะ ค่ะก็เพราะฉะนั้นตอนนี้เอง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะจะถือว่าเป็นบริเวณแนวต้านที่หากว่าเบรกขึ้นไปได้จะขยับแนวขึ้นไปอยู่ที่ระดับ
ดูนิดนึงด้วยนะครับ
หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า
ค่าเงินบาทนะครับ ตอนนี้มันมันอยู่บริเวณ
ค่ะ
low เดิม ถ้าเกิดวันไหนเนี่ยค่าเงินบาทหลุด สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด แสดงว่าฝรั่งกลับมาอีกระลอกหนึ่งนะครับเงินบาทจะแข็งค่าขึ้นอย่างอย่างเร็วเลยนะครับ
ค่ะ เซ็ตก็จะขึ้นอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ลุ้นควบคู่กันไปนะคะตอนนี้ก็ถือว่าค่าเงินบาทแกว่งตัวอยู่ในบริเวณที่
น่ารับพอดี
ค่ะไม่ได้อ่อนค่าจนเกินไป
แต่ถ้าหลุดตรงนี้ก็พรึบเลยแข็งค่าเลยนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องบริหารจัดการพอร์ตกันหน่อยนะหุ้นขึ้นมาแบบนี้ไม่รู้ว่ากลุ่มอื่นจะขายกันไหมนะบรรดาสถาบันบรรดาโบรกเกอร์ต่างชาติเอ่ยนะคะรวมถึงรายย่อยต้องบริหารจัดการพอร์ตยังไงดีเดี๋ยวหลังโฆษณาค่ะเราจะกลับมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนพร้อมๆกันแล้วก็เปิดสายให้ปรึกษาหุ้นกับคุณสมพงษ์เบญจเทพานันท์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าในรายการ Stop Loss ด้วยนะคะหลังโฆษณาช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนค่ะ
คลินิก Stop Loss Season โฟร์ สัมมนาสุดยอดเทคนิคเรียนกราฟ ใช้เป็นกำไรจริง เจาะลึกแบบ Advance ไปกับ สอง นักลงทุนขั้นเทพ ครูแมน อัครพงษ์ควงธนชัย Stock Man Day กับหลักสูตรสุดยอดเทคนิคกราฟหุ้น และครูเปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์เจาะลึก Super Trick สัมมนาเข้มข้น สอง วันเต็ม สิบแปดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ที่โรงแรมอมารีวอเตอร์เกต บัตรราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท รับจำนวนจำกัด สอบถามรายละเอียดพร้อมสำรองที่นั่งโทร ศูนย์สอง สามสามแปด สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ กด สาม
วันนี้ท่านสามารถรับชม Nation ที วี ในระบบทีวีดิจิตอลได้ที่ช่อง ยี่สิบสอง รับชมผ่านระบบดาวเทียมเปิด True ดู Nation ที วี ได้ที่ช่อง สามสิบสอง
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของ Stop Loss ค่ะ ช่วงนี้ยังคงนั่งอยู่กับคุณสมพงษ์เบญจเทพานันท์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะ เดี๋ยวเราจะมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนในพอร์ตพร้อมๆกันค่ะ แนวรับแล้วก็แนวต้านในขณะนี้นะคะ ถ้าพูดถึงแนวรับนี่คุณสมพงษ์ว่าก็ยังไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่เท่ากับแนวต้านนะคะ เพราะว่าเราลุ้นว่าเซ็ตจะเบรกจุดสูงสุดแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถ้าหากผ่านไปได้ก็จะไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า จุดนะคะ ก็แหมลุ้นกันอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ส่วนการบริหารจัดการพอร์ตในช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะต้องเลือกลงทุนในกลุ่มแล้วก็หุ้นที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนตัวที่ laggard หรือว่าไม่ไปไหนไกล มองว่าน่าจะเป็นกลุ่มของพลังงานนะคะ ที่ดูเหมือนจะไม่มาสักทีตอนนี้ใกล้จะสิ้นปีแล้วก็ยังไม่มานะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องมีการบริหารจัดการพอร์ตนะคะ
ครับ
โอกาสในการลงทุนคุณสมพงษ์บอกว่าเลือกเป็นรายตัวเลือกเป็นรายกลุ่มไปนะคะ
ครับ
วันนี้
ใช่ครับ
top pick ที่แนะนำจะเป็นตัวไหนคะ
จะเป็นตัวฉลองรัฐมนตรีคมนาคมนะครับคนใหม่นะครับก็คือเป็นตัว
ค่ะ
บี เอ็ม ซี แอล นะครับ
ค่ะ
รถนะครับก็น่าจะมีเรื่องของการประมูล รางรถไฟรอบกรุงเยอะขึ้นนะครับแล้วตัวนี้เองราคาเองก็พักพักฐานมานานพอสมควรมาเกือบสองเดือนนะครับหลังจากที่วิ่งระลอกใหญ่ขึ้นมาในรอบที่ผ่านมานะครับแล้วก็ขึ้นมาตัวนี้เนี่ยก็คงถ้าเบรกหนึ่งหนึ่งจุดเจ็ดหกบาทได้จะเป็นสัญญาณซื้อนะครับแนะนำให้ให้พวก trading รอนะครับรอเบรกหนึ่งเจ็ดหกก่อนแล้วก็ follow buy ตามซื้อแพงกว่านิดนึงนะครับแล้วก็เนี่ยมันชนชนอยู่นะครับชนชนหนึ่งเจ็ดหกอยู่ถ้าผ่านได้ตุ้มก็ก็มองกันประมาณสองบาทสิบเลยข้ามสองบาทไปเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ข้ามสองบาทสิบไปเลย
แต่ต้องผ่าน หนึ่งเจ็ดสาม ให้ได้ก่อนนะคะ
หนึ่งเจ็ดหก หนึ่งเจ็ดหกนะ
หนึ่งเจ็ดหก ให้ได้ก่อน
ครับ
ถ้าถ้าผ่านไม่ได้ก็ยังไม่น่า
ยังไม่เล่นยังไม่เล่นแต่โดยโดยโดยดูจาก
ยังไม่ follow buy
volume แล้วเนี่ยมามาสองวันแล้วนะครับก็เป็นการต้อนรับรัฐมนตรีคมนาคมคนใหม่นะครับว่าคงจากนี้ไปคง
ค่ะ อ่า
เดินแผนได้รวดเร็วขึ้นทุกอย่างอะไรเร็วขึ้นนะครับ
ค่ะ ต้องมีจุด stop loss ไหมคะ
ก็ถ้ามันหนึ่งเจ็ดศูนย์ย่อกลับลงไปโอเคแปลว่าผิดพลาดนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า นี่ก็เป็น topic สำหรับทางบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าในวันนี้นะ ช่วงนี้เริ่มทยอยเปิดสายค่ะ คุณผู้ชมคะอยากจะปรึกษาหุ้นในพอร์ตนะคะ ทยอยโทรขึ้นเข้ามาได้เลยนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านล่าง ตอนนี้สายของคุณตุ๋มเข้ามารอแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คือดิฉันมีต้นทุนบำรุงราษฎร์อยู่ที่ประมาณร้อยสามสิบนะคะ วันนี้ขึ้นแรงนะคะ อยากถามว่าควรจะถือต่อหรือขาย
ครับ
ขอกรอบแนวรับแนวต้านหน่อยค่ะ
ค่ะ
ครับครับ
สำหรับบำรุงราษฎร์นะคะหนึ่งร้อยสามสิบราคาหน้ากระดานหนึ่งร้อยสิบบาทค่ะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ
จะเห็นได้ว่าราคาราคาหุ้นของบำรุงราษฎร์นี่จะเห็นได้ว่าเกาะเส้นนี้ขึ้นไปตลอดเลยนะครับแล้วก็ทำ new high ตรงนี้แนะนำว่าให้
ค่ะ
let profit run นะครับแล้วก็คุมจุด stop loss ไว้ว่าอาจจะต่ำกว่า high วันไหนลงต่ำกว่า high ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับหรือลงต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยสิบวัน
ค่ะ
ก็ก็เป็นจุด stop loss ขายคำว่า stop loss นี่คือเรายังกำไรอยู่นะแต่ว่าเราอาจจะขายราคาเพื่อที่อยู่ที่เห็นท่าท่าไม่ดีเรารีบขายก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ่าต่อที่สายคุณยานีค่ะ
ครับ
คุณยานีสวัสดีค่ะ คุณยานีปิดเสียงทีวีก่อนนะคะ คุณผู้ชมทางบ้านหากโทรติดแล้วให้ปิดเสียงโทรทัศน์ก่อนแล้วฟังจากเสียงโทรศัพท์นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตสลับ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
เชิญครับ
เออ อยากถามว่า วี ไอ เอช ค่ะ
เชิญค่ะ
ครับเชิญครับโอเคเดี๋ยวตอบให้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
โอเคครับ ตัวนี้ก็วิ่งขึ้นมาเยอะมากนะครับ วี ไอเอช
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
สหวิริยาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ก็ยังโฮต่อได้นะครับเพราะว่าตรงนี้มันมันขึ้นแรงมากแท่งนี้นะครับแล้วก็นี่ก็เป็นการพักฐานดูลักษณะแล้วเหมือนกับพักเพื่อขึ้นต่อโดยมีจุด stop loss นะครับถ้ามันลงต่ำกว่า เก้าบาทนะครับลงต่ำกว่าเก้าบาทก็จะแสดงว่าจบรอบนะครับ
ค่ะ ค่ะเอาไปต่อที่สายคุณโชติกา สวัสดีค่ะ
จะสอบถาม เอฟ พี ไอ อะค่ะ ตอนนี้ซื้อที่สิบสองบาทสี่สิบอะจะขึ้นต่อไหมคะ
ตัวไหนนะฮะ
ค่ะตัว เอส วี ไอ เหรอคะ
F เอฟ พี ไอ ค่ะ
F
เอฟ พีไอ
เอฟพี ไอ
ค่ะ ซื้อไว้ต้นทุนเท่าไหร่คะ
สิบสองบาทสี่สิบค่ะ
ก็คือเพิ่งซื้อหน้ากระดานนี้เลยนะคะ
ค่ะ
คือจะถามว่า
จะขึ้นต่อไหมคะ หรือจะ
เอ่อเดี๋ยว
ขายออก
อืมโอเคครับได้ครับ
ค่ะเดี๋ยวลองดูนะคะ ในดูเชิงเทคนิคนะคะ ว่าดูแนวโน้ม คือตอนนี้ทำจุดสูงสุดใหม่ในรอบนี้นะคะ
ครับ ก็โอฮัลโหล
ค่ะ
ครับก็โอเคนะครับ เป็นมันมีสัญญาณซื้อเกิดขึ้นสำหรับเอ่อ F เอฟ พี ไอ อ่ะนะครับ
ค่ะ
คราวนี้ประเด็นก็คือว่ามัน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 เริ่มย่อนิดนึงก็คือคือ ห้ามปิดแกลบที่ สิบเอ็ดบาทเก้าสิบ นะครับดังนั้น สิบเอ็ดบาทเก้าสิบ จะเป็นจุด stop loss ถ้าถ้าทำท่าไม่ดีนะครับแต่โดยรวมแล้วน่าจะขึ้นต่อได้นะครับ
ค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นต้องดูจุด stop loss นะคะ ที่ สิบเอ็ดบาทห้าสิบ นะคะ
สิบเอ็ดบาทเก้าสิบนะครับ
เก้าสิบนะคะ ค่ะ ต่อที่สายคุณเกษินีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
อยากจะ อ่าสุภาลัย
ค่ะ ซื้อไว้หรือยังคะ
ค่ะ ซื้อไว้แล้วค่ะ
ต้นทุนเท่าไหร่คะ
ซื้อไว้ที่ยี่ห้าค่ะ
ฮัลโหลโอเคครับ
ค่ะ ค่ะ ยี่สิบห้า บาทนะคะสำหรับศุภาลัย
ถ้ามีอยู่ก็โฮต่อนะครับเป็นเป็นหุ้น
ค่ะ
uptrend outperform มากนะครับอยู่เหนือเส้นนี้ตลอดเลยนะครับจะเห็นได้ว่าอันนี้
ค่ะ
uptrend นะครับแล้วก็ถ้าเล่นสั้นนะครับรอเบรกยี่สิบหกบาทห้าสิบแล้วก็ follow buy ตามได้ถ้าผ่านผ่านยี่สิบหก ห้าสิบน่าจะไปสามสิบ สามสิบสองเลยนะครับหุ้นยอดเยี่ยม
ค่ะ
กลุ่ม property ก็ยังต้องแยกอีกนะบางตัวก็ยังดูไม่ก็ดี
ค่ะ
นะครับบางตัวก็ยังดูดีนะครับครับ
ค่ะ ต่อที่สายคุณเอกค่ะ คุณเอกสวัสดีค่ะ
ครับซีฟโก้ครับ ทุนหกบาทยี่สิบ
ตัว
ยังจะไปต่อไหมครับ
ตัวเซฟโก้อะคะ
ซีฟโก้ครับซีฟโก้เสาเข็มนะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับ
อ๋อทุนเท่าไหร่นะคะ
หกสองศูนย์ครับ
หกสองศูนย์ นะคะ
ครับ
S E F C O
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขออนุญาตดูเชิงเทคนิคให้นะคะเดี๋ยวรอรอกราฟนิดนึงนะคะ
ย่อไงนะฮะ S
เดี๋ยวนะคะ ตัวซิปโก้น่าจะเป็น
ซิโก้เหรอฮะ
ค่ะ
ซิโก้
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวรอขออนุญาตไปสายถัดไปก่อนนะคะ เดี๋ยวช่วงที่เรากำลังรอกราฟนะคะ
ซิโก้หรือเซฟโก้
ค่ะ ฮัลโหล
ซิโก้ไม่มีนะฮะ
ขอขออนุญาตขอสายถัดไปก่อนนะคะ
ครับ
เชิญค่ะ คุณวลินทร์เชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
พอดีจะรบกวนถามตัวเดมโก้ค่ะ ซื้อไว้ที่สิบสี่บาทนะคะ
ค่ะ
ค่ะจะเก็บหรือว่ายังไงต่อดีคะ
ค่ะสำหรับตัวเดมโก้นะคะ ขออนุญาตมาดูตัวเดมโก้ก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สิบสี่ บาทเป็นต้นทุนราคาหน้ากระดาน สิบสี่ บาท สามสิบ สตางค์นะคะ ล่าสุดค่ะก็ขึ้นมาประมาณเกือบเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามารถโฮได้ไหมคะ
ครับ เอ่อยังโฮได้นะครับเป็นเป็นเป็นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เราเคยมา recommend ซื้อกันทีหนึ่งเมื่อสองสามสัปดาห์ก่อนนะครับ
ค่ะ ดูแล้วเชิงเทคนิคเป็นไงคะ
ราคาเป้าหมายจะอยู่ประมาณประมาณสิบห้าบาทสามสิบนะครับก็ยังยังโฮได้นะครับนิดนึงแต่ว่าก็คุมจุด stop loss ไว้นิดนึงนะครับว่าถ้าลงต่ำกว่า ประมาณสิบสามบาทเออสิบสี่บาทเก้าสิบเนี่ยจะเป็นจุด
ค่ะ
stop loss นะครับ
ค่ะ อ่า เดี๋ยวมาดูตัว
สิบสามบาทเก้าสิบครับ
สิบสามบาทเก้าสิบ นะคะ ตัวนี้นะคะ ต่อกันเลยนะคะ ตัวเซฟโก้นะคะแล้ว
S E A
ก็เราจะไปต่อที่สายของคุณวันนะคะ
F C O
คุณวันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอยากจะสอบถามตัว
ค่ะ
Food and Drink นะคะ
เซฟโก้
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะคะตัวไหนนะคะ
ค่ะ
ตัวย่อคือตัวไหนคะ
Food F F แล้วก็ตัว and แล้ว D ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อยากจะถามว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรในกลุ่มอาหารนะคะ
โอ้อันนี้ต้องต้องขออภัยนะพอดีเราตอบเชิงกราฟเทคนิคนะคะ ค่ะ ต้องขออนุญาตถ้าถ้าดูเกี่ยวกับเรื่องพื้นฐานต้องขอขอรบกวนไปหาข้อมูลเพิ่มเพิ่มเติมนะคะ
อ๋อ พอดีเห็นมันขึ้นไปตั้งห้าสิบแล้วลงมามากเหลือเกิน
ครับ ครับตอบตอบเลยนะครับตัวเซฟโก้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เซฟโก้ระยะกลางมีแนวแนวต้านเป้าหมายอยู่ไกลพอสมควรประมาณเจ็ดบาทห้าสิบนะครับในแง่
ค่ะ
short term เนี่ยถ้าจะรอเบรกก็คือรอให้ผ่านหกบาทเจ็ดสิบแล้ว follow buy นะครับแล้วเราไปรอขายประมาณเจ็ดบาทห้าสิบนะครับก็ก็โอเคดูดีครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า เดี๋ยวต่อที่สายของคุณไพโรจน์นะ คุณไพโรจน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับดี
เชิญค่ะ
เอสจี ที ครับ ดี เอส จี ที ป้าอ้อมนะครับ ถืออยู่ที่ เก้าจุดห้าเจ็ด บาทนะครับ
เดี๋ยวนะคะ ขออีกรอบค่ะ ตัวไหนคะ
ดี เอส จี ที ป้าอ้อมนะครับ เก้าจุดห้าเจ็ด บาทนะครับ
ตัว D-Doc เหรอคะ
ครับ D dog D dog แล้วก็ S แล้วก็ตัว G S ตัว T
ค่ะ ซื้อไว้ต้นทุนเท่าไหร่คะ
เก้าจุดห้าเจ็ด ครับ
ค่ะ เก้าจุดห้าเจ็ด นะคะ ตัวของ
ครับ
ดี เอส จี ที นะคะ
ครับครับ
ตอนนี้ราคาหน้ากระดานอยู่ที่ แปดบาทสามสิบ สตางค์นะคะ ดูแล้วจะมีโอกาสขึ้นไปถึงทุนไหมคะ
อ๋อ ดูแล้วต้องต้อง cut loss แล้วฮะ stop loss ตามชื่อรายการนะครับตอนนี้หลุดแนวรับหลุดแนวรับลงมาแล้วนะครับแล้วก็
ค่ะ
แนวโน้มลงได้อีกนะครับ
ค่ะ
ก็ short against port นะครับลงไป แนวรับถัดไปจะอยู่ประมาณเจ็ดบาทห้าสิบนะครับ
ค่ะ มีโอกาสจะลงต่อนะคะ เพราะฉะนั้นต้องบริหารจัดการพอร์ตนะคะ ว่าจะ cut หรือว่าจะ short against port นะคะ ก็ต้องลองบริหารดูค่ะ แต่ดูแล้วยังไม่มีทางกลับไป
ง่ายๆ
เป็นขาขึ้น
โอกาสขาลงง่ายกว่า
ค่ะ เดี๋ยวต่อที่สายถัดไปนะคะ คุณสุวิมลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจะขอสอบถามแจ๊สนะคะ เห็นผลประกอบการดีแต่มีปัญหาเรื่องฟ้องร้อง
ค่ะ
คิดว่าควรถือไหมคะ
ต้นทุนเท่าไหร่คะ
ต้นทุนอยู่ที่ประมาณเกือบแปดบาทนะคะ
ค่ะจัสมินหน้ากระดานตอนนี้หกบาทสามสิบสตางค์ต้นทุนแปดบาทนะคะ เดี๋ยวรอฟังการวิเคราะห์จากคุณสมพงษ์ดูนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วคุณสมพงษ์คะต้องรอข่าวด้วยใช่ไหมคะสำหรับแจ๊ส
ใช่ต้องรอแต่ว่าถ้าข่าวมาในเชิงบวกขึ้นไปก็ต้องขายเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
โดยโดยรวมแล้วก็จะขายจังหวะไหนนั่นเองจังหวะตอนหลุดแนวรับหรือจังหวะที่มัน rebound ขึ้นไปอันนี้ก็ต้องวัดดวงกันนิดนึง
ค่ะ
นะครับ
เพราะว่า
แต่โดยภาพรวมก็ก็ไม่น่าถือนะครับ
จะดู ค่ะดูดูขอดูเชิงเทคนิคให้หน่อยนะคะตอนนี้คือลงมาจุดจุดอยู่ที่ประมาณสักหกบาทสามสิบคือย่ำอยู่ในบริเวณนี้นะคะ
ครับก็
จริงๆคือเชิงเทคนิคยังไงคะคือลุ้น rebound หรือว่าโอกาสร่วง
ลุ้น rebound ครับเราลุ้น rebound ลุ้น
ค่ะ
rebound มีมีโอกาส rebound กลับไปสักใกล้ๆเจ็ดบาทประมาณนั้นนะครับถ้าถ้าคดีมาเป็นผลบวกกับบริษัทนะครับแต่ถ้าไม่ดีเนี่ยแล้วหลุดหกบาทลงไปอีกทีหนึ่งเนี่ยจะเป็นจุด
ค่ะ
stop loss เลยนะตอนนั้นคือจะไหลไม่หยุดเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
คือในเชิงเทคนิคนะคะ
เพราะฉะนั้นไม่ไม่คุ้มเสี่ยงที่จะถือนะผมว่า
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวลองดูจังหวะนะคะก็คือต้องรอข่าวด้วยนะคะว่าจะกระทบขนาดไหน
ครับ
นะคะ เอาใจช่วยค่ะสำหรับคนที่ถือแจ๊สอยู่ตอนนี้นะคะต่อที่สายคุณจอยค่ะคุณจอยสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
จะสอบถามตัว แม็ก นะคะ
ค่ะ เอ็ม เอ็มซี
เอ็มเอ เอ็กซ์ อะค่ะ เอ็ม เอ เอ็กซ์ ค่ะ
ค่ะอ๋อค่ะ
ค่ะติดอยู่ที่
ต้นทุนเท่าไหร่คะ
ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ นะคะ ไม่ทราบว่าจะถือต่อหรือว่ายังไงดีอะคะ
คือเพิ่งซื้อใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะอ่ะ
คุณหมวยคะ ขอตัวนึงอะค่ะ
คะ
ไลมอนแลนด์นะคะ
ค่ะ
ไลมอนแลนด์ติดอยู่ที่
นะ
สองจุดหนึ่งศูนย์ นะคะ
ค่ะงั้นขออนุญาตดูไลมอนแลนด์ให้ละกันนะคะขอดู อาร์ เอ็ม แอล ค่ะติดอยู่ที่ สองจุดหนึ่งศูนย์ นะคะก็คือเพิ่งซื้อเลยนะคะขออนุญาตที่ อาร์ เอ็ม แอล ตัวเดียวนะคะพอดีเวลาจำกัดจริงๆค่ะ
ครับ สองศูนย์หก จะเป็นเป็นเป็นแนวรับเขาอะนะครับถ้าถ้ารับไม่อยู่จะเป็นจุด
ค่ะ
stop loss ระยะสั้น แล้วก็แนวรับใหญ่เขาจะอยู่บาทเก้าสิบเก้าประมาณนั้นนะครับ จะแล้วแต่นะครับว่าจะช็อป stop loss short against port หรือว่าจะลงไปรอซื้อที่หนึ่งเก้าเก้าก็ได้
ค่ะ
ประมาณสองบาทอาจจะไปซื้อถั่วนั้นอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ
ค่ะแต่ดูแนวโน้มแล้วน่าจะจะปรับก่อนหรือว่าจะมีโอกาสขึ้นไหมคะ
โอกาสลงง่ายกว่า
โอกาสลงมากกว่านะคะ
ครับโอกาสลงง่ายกว่าขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขึ้นมาเยอะแล้วค่ะอ่าเดี๋ยวต่อที่สายสุดท้ายนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจะถาม
เชิญค่ะ
ทีเอส อาร์ นะคะ
ค่ะ
เอ่อซื้อไว้เจ็ดบาทเจ็ดสิบห้าพอดีอาทิตย์ที่แล้วคุณสมพงษ์บอกให้ถือไว้ก่อนได้ ว่าน่าจะถือต่อได้ใช่ไหมคะ
ที เอส อาร์ นะคะต้นทุนเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ เจ็ดเจ็ดห้านะคะ
เจ็ดจุดเจ็ดห้า นะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
โอ
ขอบคุ้ณค่ะ
ค่ะ
ต้องขายเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีสัญญาณขายต้องต้องมาตั้งหลายวันแล้วนะครับตั้งแต่เจอ
ค่ะ
มันมี มันมีดาบปักคือเป็นสัญญาณขายที่ต้องต้องต้อง stop loss ทิ้งทันทีนะครับ
ค่ะอ่าก็ดูแล้วถึงเวลาที่อาจจะต้อง stop loss ออกไปแล้วนะคะเพราะว่าสัญญาณเชิงเทคนิค
ต้องรีบด้วยนะครับต้องต้องรีบด้วยนะฮะ
ของสัปดาห์ที่แล้วกับสัปดาห์นี้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะสำหรับตัวของ ที เอสอาร์
คือ ให้ดูกราฟนิดหนึ่งก็ได้นะครับจะเห็นได้ว่าแท่งนี้เราเรียกว่าดาบปักวิญญาณเจออันนี้ก็คือจบแล้วแล้วมาซ้ำด้วยอันนี้อีกแท่งหนึ่งก็คือ
ค่ะ
confirm เลยนะครับ
ค่ะ
ว่าลงแน่
มีโอกาสลงนะคะเพราะฉะนั้นก็แนะนำขายนะคะค่ะ
ๆลงเยอะด้วยครับครับ
อ่าก่อนส่งท้ายช่วงนี้ค่ะคุณสมพงษ์แนะนำปรับกลยุทธ์ทิ้งท้ายค่ะ
ก็ต้องดูอย่างที่เราเราเราวิเคราะห์กันไปนะครับแต่ละตัวก็ไม่มีทิศทางบางตัวก็กำลังจะลงบางตัวก็กำลังจะขึ้นก็ต้องดูดูดูเทคนิคนิดนึงนะครับตลาดช่วงนี้ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับไม่ได้ไม่ได้ปาเป้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องบริหารจัดการให้ดีแล้วก็ติดตามในรายการ Stop Loss ของเรานะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะทางผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าคุณสมพงษ์เบญจเทพานันท์ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
อีกหนึ่งชั่วโมงไปชมคลิปวิดีโอย้อนหลังที่ YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT แล้วก็ที่แฟนเพจรายการ Stop Loss ด้วยเอาใจช่วยนักลงทุนทุกท่านให้ผ่านวิกฤตไปได้แล้วก็ขอให้มีกำไรกันทุกคนนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเราสองคนและทีมงานลากันไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ
คลินิก Stop Loss Season โฟร์ สัมมนาสุดยอดเทคนิคเรียนกราฟ ใช้เป็นกำไรจริง เจาะลึกแบบ Advance ไปกับ สอง นักลงทุนขั้นเทพ ครูแมน อัครพงษ์ควงธนชัย Stock Man Day กับหลักสูตรสุดยอดเทคนิคกราฟหุ้น และครูเปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์เจาะลึก Super Trick สัมมนาเข้มข้น สอง วันเต็ม สิบแปดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ที่โรงแรมอมารีวอเตอร์เกต บัตรราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท รับจำนวนจำกัด สอบถามรายละเอียดพร้อมสำรองที่นั่งโทร ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม ศูนย์ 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 กด สาม
วันนี้ท่านสามารถรับชม Nation ที วี ในระบบทีวีดิจิตอลได้ที่ช่อง ยี่สิบสอง รับชมผ่านระบบดาวเทียมเปิด True ดู Nation ที วี ได้ที่ช่อง สามสิบสอง